มันต้องกัดการเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เลยนะ
อ้าว
อ่าอ่าอ่าคุยคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไปไหนอ่ะ มาพ่อจ๋าดิ
เจมีหนูขอโทษ
มาลูกขอโทษ
ขอโทษเจ้ทำไมไปขอโทษมา
พ่อจ๋าต้องไปเคลียร์ใครเนี่ย โอ้ยงานเยอะกู <laughs> งานเยอะมากเลย
ค่ะคือว่าพาคือว่าหนูงอนกับเจอยู่พาไปหาเจได้ไหมนะ
ไม่เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งคือว่าหนูงอนกับเจเจใช่ไหม
ใช่หนูหายงอนกับเจ
แล้วจะให้พ่อจ๋าไปทำไม
หนูให้พ่อจ๋าไปง้อให้หน่อยนะ เออเออ
อ้าวแล้วงอนเรื่องอะไรกันอ่ะ
ไปงอนเรื่องอะไรกันน่ะ
มันต้องกัดการเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เลยนะ
จัดการกับเรื่องนี้ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ เรื่องใหญ่เจ๊หนูอะไป หนูไปฟ้องเจ๊ว่าเจ๊ขับรถพี่พิมพ์แฟนเจ๊ขับรถอยู่ใช่ไหมแล้ว
เจ๊ขับรถอยู่
แล้วแล้วแล้วอ่ะทีนี้
อืม
ไฟแดงแล้วมันก็โป้งไปเลยอ่ะ
อ๋อ
หนูไปบอกมา
เขาจอด
หนูไปบอก
มันก็เบรกไฟแดงเขาก็เบรกหัวทิ่มเลย
โอ้ไปฟ้องมา
ใช่เลย
หัวทิ่ม
แล้วหัวฟองมา
หนูก็เลยไปบอกมามามาว่าเดี๋ยวเจ๊เบรกหัวทิ่ม
ไม่ใช่หนูหนูหัวที่แบบก้มหน้าไปเลยอ่ะ
ก็หัวทิ่มเลยไงป๊อกนี้เหรอ
ใช่
อ้าว
กับเจ
หนูไปฟ้องหมาม้า
ใช
แล้วหมาม้าโกเอ่องอนหนูใช่ไหม
่ ไม่ใช่ เจไม่ให้ไปเจบอกว่า
มาม่า มาม่าเขา
เจบอกว่าไม่ให้ไปไหนแล้ว
อ๋อหนูไปฟ้อง
เร็วๆเรื่องเนี้ยมันต้องกัดการเร็วๆสิ
อ่ะ อ๋อต้องเรื่องนี้มันต้องจัดการเร็ว
อยู่หน้า
เจอยู่ข้างบน
อืมอืมอืมอ่าโอเคถ้าพ่อจ๋าไปคุยนะ
ให้
โอเค
ขึ้นไปเลย ขึ้นเข้าไป
ๆขึ้นเข้าไปก็ไปไหนอ่ะเขาเอาไปด้วยหนูก็ไปฟ้องหมาม้าเขาก็ไม่เอาไปแล้วสิต่อไปเนี้ยเออ
แล้วหนู แล้วหนู หนูต้องขอโทษเจมีนะ โอเคไหม
โอ้ย
ฮะ
หนูขอโทษเลยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หนูต้อง ต้องคุยพ่อจ๋าก่อนว่า หนูต้องไปขอโทษเจมีนะ
โอเค
เจมีนคะเอ่อเมญ่าขอโทษค่ะต่อไปเมญ่าจะไม่บอกมาม่าแล้ว แล้วพ่อจ๋าก็จะสอนเจมีนว่าเจมีนต่อไปนี้ไฟแดงห้ามเบรกเบรกเพราะหนูหัวทิ่มใช่ไหม
ใช่แฟนเจ๊
หนูหัวทิ่มยังไง
โอ้โหที่แบบก็เข้าไปเลย แฟนเจ๊แบบเบะเข้าไปเลยอ่ะ
เอ้า
ใครเป็นคนขับคะ
แฟนเจ๊ค่ะ
โอ้โหเออ
นะไปเร็วๆเรื่องนี้มัน
หน้าทิ่มเลยเหรอหนูอ่ะ
ไปเร็วๆเรื่องนี้มันต้องกัดการเร็วๆนะเธอ เดี๋ยวโดนเลย
น่ะใจเขาก็ยังอย่าโดนด้วย
เจมีนเจมีนมาดิมาคุยดิมา เจมีนก็คือว่าเอ่อที่ไปเจมีนไปเบรกไฟแดงเนี่ย ไฟแดงเนี่ย คือเขาจะมาขอโทษอ้าว
อ่าอ่าอ่าคุยคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไปไหนอะ มาพ่อจ๋าดิ
คุยกันก่อน
ไปบอกบอกเจมีนว่าหนูขอโทษ
อะพูดกับพูดดี
หรือว่าพูดดีพูดดี
อะไรไปขอโทษอะไรไปขอโทษมั้ง
เงียบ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  ต่อไปหนูไม่บอกแล้ว
ทำไมหนูไม่บอกแล้ว
แต่แต่แต่ต่อไปนี้นะห้ามเบรกรถอย่างนี้นะรู้ป่ะ
ค่ะ
เบรกรถหัวทิ่มอย่างเงี้ยหนูหัวทิ่มใช่ไหมลูก
ๆหัวทิ่มแบบไหนเล่าให้ฟังไง
รู้จิตทำไมเนี่ยฮะ
เล่าให้ฟังที่มันเป็นยังไง
นี่ค่ะ
หัวทิ่มอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ยาเวอร์
โอเคโอเคโอเค
ไอแบบว่าผ่าไฟแดงเลยใช่ไหม
วัว
ผ่าไหม
ยา
ไม่ผ่าไฟแดง แต่ว่าต่อไปนี้นะ ห้ามเบรกรถอย่างนี้นะรู้เปล่าเขาหัวทิ่ม
อ่า
เขาหัว
นี่วันหลังยาก็แค่ไม่ต้องไปไงจบ
ไปต้องไปต้องไปด้วย แต่ว่าห้ามเบรกอย่างนี้รู้เปล่า เออ แล้วเนี่ยเขาจะไปไหนอะก็ก็พาเขาไปแต่ว่าบอกพ่อจ๋าด้วยแต่ว่าห้ามเบรกหัวทิ่มกันเองใช่ไหมคะใช่ไหมขอโทษไปติดปากทำไมเนี่ยเว้ยขอโทษเจมีนนะ
อืม ไปเคลียร์ไปเคลียร์ จ่เจ้มีนเลย
ขอโทษเจมีนด้วย
โอ้
พูดดีพูดดีหนูขอโทษค่ะ
หนูขอโทษค่ะ
ถามจากเจ่เจ้มีนว่าหายโกรธยัง
มือดำอย่าไปจับ
อืมจับห้ามจับ
ถามเจ่เจ้มีนดิ
เจมินหนูขอโทษ
หนูขอโทษ
บอกขอโทษเจ้ทำไมไปขอโทษมา
ทำไมทำ
ม้าไม่ให้ไปแล้ว
อ้าวตกลงตกลงเจ๊เจ๊ให้ไปแต่ว่ามาม่าไม่ให้ไปพ่อจ๋าต้องไปเคลียร์ใครเนี่ย
มา มา หนูอะมา มาไม่งอน
อืม
มาไม่ได้งอนนะไม่ได้โกรธใช่ไหม
โอ้แต่แต่หนูหนูแคร์หนูแคร์เจ๊เจ๊ใช่ไหมใช่ป่ะ
อืม
ใช่
no care ไหม no care ไหมฮะ
เออ
โอเค
no care
โอเคโอเคอ่าถ้างั้นพ่อจ๋าเคลียร์แล้วนะ เพราะมีนเจ๊เจ๊แหละเขาไม่โกรธเจ๊เจ๊โกรธไหม
ไม่โกรธ
อ่าเจ๊เจ๊ไม่โกรธนะ แต่เจ๊เจ๊ให้ให้ไปขอโทษม้าเหรอ
ใช่ม้าไม่ให้ไป
ถ้างั้นพ่อจ๋าต้องไปเคลียร์กับมาม่าอีกโอ้ยงานเยอะกู <laughs> งานเยอะมากเลย โอ้ยกลับมาบ้านทีงานเยอะมากเลย เดี๋ยวพ่อจ๋าเคลียร์มาม่าให้นะ
โอเค
รู้ไหมเนี่ย ตอนนี้เจ๊เจ๊ไม่โกรธเลยนะคุยนะเจ๊เจ๊โกรธไหมถามดิเจ๊เจ๊โกรธไหม
กด
โกรธป่ะ
กด
เจ๊เจ๊โกรธไหม
ไม่โกรธ
อ่าไม่โกรธแล้ว โอเค โอเคนะ ดีกันนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปเคลียร์ให้หน่อยเว รื่องนึงอะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเดี๋ยวพ่อจ๋าเคลียร์ให้ นะพ่อจ๋าทำงานมาก็เหนื่อยพอแล้ว ต้องมาเคลียร์ที่บ้านอีก
ไปโอเคนะ
ไป
จบนะ
ไม่เอายังไม่จบ
ทำไมอ่ะ
ไม่จบยังไงอะเจเจเขาให้อภัยแล้วเนี่ย
นะ เขาไม่ให้
ถามเจเจได้ให้อภัยไหม
ไม่ให้
ถามดิ
ถามดิถามดิ
ไม่ให้เขาไม่ให้หรอก
ก็หนูไม่ถามไงคะ หนูต้องถามสิคะ
เจ๊เจ๊งอนไหม
อ่ะเห็นไหม
อ่า ไม่งอนแล้วเห็นไหมล่ะ
เจเจบอกแล้วไม่งอน
เนี่ยเจ๊เจ๊ไม่งอนหรอกแต่ตัวน้อยน่ะมีปัญหา เนี่ย มาอยู่ทำไมห้องเนี้ย
หนังอีกเรื่องนึงพรุ่งนี้มันก็มันก็ใกล้ๆกันนี่
คือเดี๋ยว please ด้วย please please คือว่า
พี่
please
อืมเขาก็สวายสวยเนี่ยน่ะ
เออพีท
นี่คือ ขอร้อง และโปรดและโปรดเคลียร์ด้วย เพราะว่าตอนนี้เขาถูก ถูกกักขังบริเวณ
ใช่
ถามว่าน่ะ ถูกกักขังบริเวณ เธอเนี่ยเหมือนองซานซูจีมากเลยนะรู้ป่ะเออ ก็จะเคลียร์คืนนี้ แต่มาม่าก็จะนอนแล้วไงไอ้เราบอกว่า
มาม่ายังไม่ลงไปนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พ่อจ๋าเคลียร์ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่งั้นเธอโดนตีเอามือมานี่เลย
อะไร
อืม
เธอโดนตี
อืม
เธอโดนตีแบบห้ารอบเลยนะ
ห้ารอบเลยฉันเนี่ย ฉันไปทำงาน
นี่ต้องตีเลย
นี่เป็นนี่เป็นสิบรอบไปเนี่ยสิบรอบแล้ว มือฉันแดงหมดแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ คือฉันอยากจะถามเธอว่า ฉันก็ไปอัดรายการมา กลับมาบ้านก็ต้องเจอเธอมาฟ้องงี้ ฉันต้องมาเคลียร์ให้อย่างนี้เหรอ
ใช่เธอเธอนะนะ
เออโอเคโอเค ฉันเคลียร์ให้นะอ่ะตามมา
คงมีเรื่องอีกรอบแน่เลยเดี๋ยวฉันให้
นี่คือนี่คือ ชีวิต
เดี๋ยวฉันจ้างให้เงินหมื่น
อุ้ยใจปั้มด้วย
เอ้า
จ้างไปไหนคะ
นี่ไปเคลียร์
จ้า
จ้างไปไหน
นี่คือชีวิตชีวิตของผมอยู่บ้านวันหนึ่งอะไรายการเสร็จเนี่ยกลับมาเจอปัญหาอย่างเงี้ยเข้ากับใครไม่ได้ไง
โอ๊ยเธอเธอเธอ
แต่ว่า ขี้ไม่ออกเยี่ยมไม่หยดตบไม่ดังมาหาพ่อจ๋ากับจิมมี่อ่ะมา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 
น้ำขี้
เออ
นะ
ตอนนี้ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเธอนะ
เธอ เธอเดี๋ยวเธอโดน เดี๋ยวโดนฟ้อง
ไม่ทำก็ถูกตีมืออีก